พูดเตียงไปเอาเลย
พอเตียงไปเอาเลย
เรียกว่าเด้อกับแม่บายก็บ่ได้ไปเนี่ย
อ้าวพอเตียงว่าโทรมาหาไม่ไหวว่า กำลังจะออกไปไม่ไหวกับประตูพอเตียงโทรมาฮัลโหล ได้ได้โมงน้องวิวเราโรงเรียนเลยเอาน้องวิวไปเที่ยวเด้อเด้อว่ะแม่ไหวก็โอเคเลยว่ะ น้องวิวก็ดีใจเลยว่าไปเกือปลากับพอเตียงว่าแม่ไหวก็บ่ได้ออกเลยบ่ยังบ่ได้ลืมสัญญาว่า ไปผู้นึงเลยก็ดื้อยาผู้นึงเลยว่า ไปหลายคนกับผู้ดีคนรักขนมเนี่ย เอาเงินเราหายได้อยู่ห่างเปรียวค่ะ เวียนบ่เราหาย ฮะ สบายดีเด้อป้าดุงสบายดีป้าดุงเนี่ยลูก สบายดี โมกินไอคิดเธอเนาะโอเคกินเตอร์นี่เป็นอยู่ ใช้ถุงเสือหันไปดู นี่ไปชงเฮียน อีกแล้วไปชงเนี่ยก็สไปเดอร์แมนบ่ ซูเปอร์แมนบ่คือสไปเดอร์แมนฮะ
ซุปเปอร์
ซูเปอร์ป้า
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนดูจ้าปลาดุกเนี่ยลูกดูจ้างามๆเลย
สไปเดอร์แมนซุปเปอร์นะ
ดูจ้า อิ๋ว สบายดี ไปส่งนายครูหน่อยก่อนมานี่ ไปบุญหน่อยงอแง อยากให้แม่ไปไปส่งไปเลยเด้
เมียไปแล้วบอกเมียนะ
ไอเนี่ยไปก่อนบิวอีกมานี่ โอ้โอ้โอ้ นี่นั่งทางโรงเรียนเพิ่นจัด จัดยังอยู่ ฮะ จัดมอบของขวัญในครู น้องเจนนี่ก็ไปน้ำคือเก่า
ไปแล้วจีนี่โอ้ยจีนี่ไป
เจนนี่ได้ไปเที่ยวอีกแล้วไปส่งเอื้อยคนงามอีกแล้ว
นี่ไปโรงเรียน
ยายเอื้อยไปส่งยายน้องไปส่งก็บอกเอื้อยโอ้เฮ็ดไห้เฮ็ดหยังอีก
แต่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  ไอ้หนาวหนาว
อืมบ่น่าหรอกน้องปิดไว้อยู่ มันห่อนอยู่รถประตูบ่เย็นรถประตู
เย็นหนาวน่ะ
เฮ้ย เย็นบ่
มอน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 ลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่เก่งบ่ไกวเด้อทางวันโคกนี่ก็คักขนาดเนาะบิว เอาเชือกมาผูกคอนี่ลูก เอาเชือกมาผูกคอ
นั่นถุงมันได้ใบถุงหน่อย
ตัวเป็นเชือก
ยังจะดู
โอ้ยบ่จักคนนี้
เข็มขัด
นี่ไข่ลูก
เนาะ
ติดท้าย
เอ้ยไอ้คีบนู่นนู่นถุงหน่อยเร็วคีบนู่น
นี่ก็บ่จัก ชื่อแดงพ่อ
คีบนู่นคีบนู่นฮะ
แม่ แม่เอา
เชือกผูกคอ
แม่เอา จับมาผูกคอเลย
ฮะ
เอาจับมาผูกคอด้วย
เอา
ว่าก็บ่เป็นนะบิว
เชือกสีแดงมาผูกคอลงบิวแน่
ว่า
นี่ค่ะ
ใช่
เออในไข่โอ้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 หีบนู่นกระเป๋าหลังแกเลย
โอ้
หีบนู่นกำแพง
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยรถไฟบิวหน้าแล้วก็ไปส่งลูกแล้วเฮ้ย
บางไงมันเตี้ยบางไงบางไงยังขับรถบ่เป็น
อือหือ
แต่พอขับรถไปพาไปนะ
เฮ้ยเฮ้ย
บางไงจนเข่า
ในงูหน่อยได้วิวกระลอกกระลอกนี่อ้าวสิชนเจ้าของนะไป เห็นเนาะ ไม่อ้วนไปหรือเปล่ามันนี่
นี่คือยังบ่ดี
มาหน่อย
อะดูชอบ
เออแม่มาหน่อยแม่
กัดไม่ขนมนะกัดได้กินยานะ อาใส่มึงดู <laughs> นี่ไทย อาใส่มึงดูใส่ให้ป้ารู้มึงเนี่ย ใส่บ่ถือครับจักนี่
แม่อยากอะไร
เอามา มาไม่ถือนั่นไหนมา มาไม่ถือไหน ชอบใส่ หยอกแยกหยอกแยกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงมาดู เสียบ
ป้าป้า
ไม่ใช่ทางอย่างบ่ เฮ้ยเฮ้ย
ทางนี่ก่อนจังไทยลูกเอ๋ยบ่เป็กเป็กอยู่
หนึ่งสองสามได้กันเลยตรงแล้ว
งามเป็นลั่นเป็นลั่นอยู่โอ้ดูเอ้ย
เต้เรียบร้อยเอาข้อเสือกปกไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องเป็นขี่จากแม่อื้อจากเนี่ยเบิ่งแม่พับไป
แม่บอก
แม่พกให้ เจือนักเรียนกับแม่ใบซักให้ กระเป๋านักเรียนก็ซักให้เหมือนวานนี่ อยากให้ลูกไปโรงเรียนวะ อืมงามโอ้ยนะเบิ่งดูนี่โอ้ยนะเบิ่งดู
แม่ อืมอย่างนี้
เอ้ยลืมเหรอ หอมกรุบกรุบอุ้ยอุ้ยขอไปชื่อให้
แม่ให้พามาเอาหน่อย
นี่ถุง
มา
ถุงมันใหญ่ว่าบ่เห็นคือถุงบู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 ถุงน้อยมันยัดไปแล้วมันปุ่งดึงอยู่ เนาะ อันนี้ถุงประพิมพ์ผากมาให้ได้ดิเนี่ย แต่เจ้าโรงเรียนรอบแรกคนน่ะโรงเรียนบ้านเฮาคนน่ะ
เย้
เอ๊งามจังเนาะ กินกัดกินกูละขนมนะว่าทางยางยังกินยา
นี่ผู้กายเลย
ฮะนี่
เอ้ยผู้กายเลย
เอาเอา หูหูละเอาหน้าหู จิ้วไปด้วย จิ้วไปเลย
ผู้อยู่หน้าอะไร
ฮะ
ผู้ แม่ผู้ใช้
เด้น่ะนะไอ้ดิไอ้ดิน่ะ สอนรู้จักไอ้ดิไป
แม่
ไอ้ผู้อยู่หันขายขนมเนาะเด้โดหันชมแพงอะเด้
เจ้าเจ้าคือมาอยู่หน้าเราเหมือน
ใช่นาเรา
น่าใช่น่ะอันที่
แล้วขี่รถชวนที่ชื่อได้โด
ขี่รถจักรมาบ้านพุ่นเด้อลูก ไอ้ดิไปส่งน่ะก็ไอ้ดิมาโรงเรียนบ่หมดไอ้ดิลงนี้ ไปส่งไอ้ผู้พุ่นน่ะก็มาพี่
โรงเรียนเออดีเฮ็ดเฮ็ดอันนั้นดีเว้ยเฮ็ดกบเฮ็ดกินมื้อนี้นะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำว่ะในครูในครูสั่งว่ะ
ใช้
อยู่โรงเรียนเออดีพอดีโรงเรียนบิวก็มีของกินคือกันเนาะบิว บิวบ่ได้เฮ็ดเนาะ อยู่ในครูเฮ็ดเองบิวนะว่าเนี่ย ไอ้อย่างนี้คิงเลย เอ้ยพี่น้องนะบิว เย้ย มันนี่ชาวคู่สิชอนหยังก็มันนี่บ่ สอนวิชาหยังก็มันนี่อุ้ย แต้มดอกไม้อีกบ่
มีเต้นเป็นบ่มี
ประตูเห็นนะบ่บิวดอกไม้งามบ่
บ่เห็นนะบ่เห็น
อืมพระอาทิตย์บ่บ่แม่นเนาะ ในบัวแบะ บัวแบะเฮ้บ่บิว แต้มงามเด้ออีดาเก็บใส่ถุงมาให้แม่ใบเบิ่งเด้อเด้อ แม่นะ
เด็กพวิทย์ เกี่ยวข้าวชุกเบิดไว้ตรงนั้น
แล้วใกล้บุตรเรือตกอีกเลยนี่ พิงวิวนะพิงไงวิวเอาละสิแซงในผู้น่ะวิว วุ่นวุ่นวุ่น
อีนะ
เออสิตกตกขุมจ้ะกัดกินเอาหล่ะขนมนะ เออ กัดดู กัดใช่ดู
อืมอืม
กินกินยาแล้วเลยมีขี้เถือออกมาป่ะ
มาในก็สั่งพวกก็ตอนตอนตอน
มันจะเศร้าอะไร มื้อนี้นั่นถ้าสักครู่มีกล้วยให้กินน่ะ อีหลาบ่กินเด้อเด้อ กล้วยแล้วก็อมตีนบ่กินก็อย่าบอกสักครู่ละ
เด็กหน่อยเนาะ นี่ไม่เคยนะ ครูให้เลยให้
กินแต่ขนม
โดยกินแต่ขนมพอ ขนมปังเนาะลูกเพิ่นให้ไหมดอก ยามมื้อเช้าบางเทื่ออาหารว่าง อุ้ยอุ้ย เพิ่นสิแกะแกะแล้วก็ผ่านเป็นผ่านเป็นผ่านผู้ได้สามสี่ผ่านดอกแต่ละจานนะ บอกจากครูว่าบ่บิวบ่กินเด้อนายครูเลย อ้าปันกลุ่มบิวของเรียนเอ้ยดิแม่นจ้ะ
คือโคทาสิ่งกระมังจะนำเมื่อวานนี่
อืมอันบ่
อืม
ในครูจี้มาอยู่นี่บ่
นี่แล้ว
อืม
เงินเดือนเท่าไหร่ได้ถูกเนาะ
งานจังหวะเด็กแล้วจังหวะจำได้ว่าไม่ได้
แม่แม่
กัดได้ไหมลูกทำแพงแม่ เอาเงินใช้กระโปรงมาถือจังถืออยู่เนาะ
เดี๋ยวน้ำ
ถืออยู่เนาะ
เฮ้ยประตูใส่ให้
ประตูอ่ะ
อืม
ประตูใส่ให้กระโปรง
ไอ้บด
ถือว่า
ถึงกี่พ่อ
ให้มันมันก็อันคอมันดุดซื้อเย็นดู ถึกอยู่
เลี้ยงดูผิงออดก้นอะไรบิว ก้นรถเท่าได้บ่ ไกลบ่ โอ้ไกลเอง
นี่ใกล้เนี่ย
ไกลกันนึงนี่ เฮ้ย เฮ้ย อย่าลืมเลยกระเป๋าเจ้าสีนี่เด้อมันนี่เด้อเจ้าเจ้าจะไปหากระเป๋าบูบูเห็น กระเป๋าเขาคือบูบูแหละ ปล่อยหลามีหูกระต่ายบ่ กระตุ้นแมนอยู่กระตุ้นกระต่าย น้องกระต่ายสีชมพูเอาเสียงก็
เด็กได้จีฟ้า
สีชมพูได้ผู้หญิงก็ สีฟ้าเป็นผู้ชายผู้ใหญ่ ไอ้น้ำจากวิวนะน้องน้องลูกกระชาแจ้งบ่ แม่นดีนะวิว อยู่ห้องเดียวก็น้องพิงแหละนะ พี่ตาให้น้องกะ นะวิว
อืม
น้องมีแต่ให้แหละ
มันบอกเก่งเนาะ
แม่นบ่บ่แม่นเนาะหลานวันอันนั้น แต่จันนวลขายไก่เราไก่เราวิวแต่คิดว่า ล็อกเล็กล็อกเล็กอยู่ ขาชี้ขึ้นท้องฟ้าโห ดิดิ
ไก่
อืม
ไก่
เลย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
ไอ้วะไอ้ขี่สีไฟฟ้าไปเลยไอ้ไง ไอ้โรงเรียนใกล้ๆวะ
เนี่ยไก่ยังไม่
อืมอืม
ไม่ได้
ได้หลายแท้ นี่ผู้ว่าจะได้
โยนคอชู้ชุดจะตายแล้วเตี่ย ชาตจันเฮ็ด
ไปส่งอยู่หม่องปิ้งไก่จ้ะ
อืม
คนไหน
ปิ้งไก่เซนูบ่อยู่เห็นบ่บ่แม่นเนาะรักษามาจ้ะ
เราจะไปรักษาพี่เนี่ย
ต้องรักษาหมดอย่าง
ไปแล้วผู้
จะไปใช้ไก่
เราไปขายไก่ซื้อนมให้ลูกชายแล้ว ลูกชายเราชื่อขนม
ชื่อนมลูกชายลูกสาวได้เห็นว่าตา หวาดกับเพิ่นเป็นล้านปลายเลย
อืม อ่าหลังมาจากเพื่อนเฮามาฮอดทางยางฮอดทางยางสิบนาทีบ่อยู่ เอาผ้าปกน้องเลยลูก น้องยัดเนาะ โอเค
อื
กัดไหมลูกกัดไหมขนมนะกัดอีกสองคำข้ามพอ
ม หนาวเลย
อืม
หนาวเลยกินนี่อืม ดังว่า อืม
อืมนายเจ้าแก้มแตกได้ยามหนาวเนี่ย ทาน้ำมันเด้อเด้อ
ที่ได้ตีนแล้วจะงงนะ
ทาน้ำมัน
หัวลมออกแล้วก็ตีนด่างเลยเด้
ไปเก้าหัว ไปเก้ามันที่ยองนะ กัดไหมลูก
ไม่อยากอยู่
ไม่เบี้ยวได้ลูกประตูขับรถแบบไหนย่องเงี้ยย่องเงี้ยสิเออ กิ๊กกิ๊ก
เรื่องอะไร
เนี่ยเรียนหนังสือเก่งๆเดี๋ยวใหญ่มาขับรถคือประตูนี่เด้อ เคบ่ลูก
เราอยากกินรถจักร
กี่จักมันแดดกี่จักน่ะ
ป้าไปแล้ว
แดด
แต่ก็ขี่รถ
ป้าไปแล้ว
เออ ที่จักมาแล้วอ่ะ
ฝนตกห้ำหัวได ในเสือรับปิวเพลิงเพลิงอยู่หาขี่จักรเห็นปะ เด็กยังบิวออกวันนี้ด้วย
ไปได้
อืมตะเรื่องเรื่องเดี๋ยวขี่จักรเนาะ
ยามหนาวบ่หนาวมึนอยู่เนาะ
เป็นที่ก็แก่
ตกใจแล้วบิวนะตกใจ ขี่รถจักรอะไรพี่วันนั้นเห็นได้บิวตกใจนะ รถใหญ่มากไปตื่นหนูอยู่
เคยขี่รถใหญ่เนาะบีบลึก แต่ขี่รถจักรยาน ชรุงสริงหรือย่านคือจะรุงเนาะ เป็นชื่อกระเดียกระเดียไปเลยใคร
อืมรถใหญ่มากเชื่อบิวอย่างนะ วุ่นมาเดียว
ยุบมันสิ เป็นปัด
ตอนนั้นว่ามาก็ไม่อ้วนนะบิว
แก่ว่า
มาก็ไม่อ้วนก็คือมากับหาเงินที่จะตื่นแห้งนะ
เอ้ยตื่นบัดสิ
เดี๋ยวอ้วน
ไม่อ้วนเนาะ <laughs> กระโดดปั๊บกดเนี่ยไม่อ้วนปั๊บโหลดเอาแก
แม่ แม่แม่ยังเล่น ขี่รถจักรรถจักรรถ
ไอ้เนยนะ
อืม
นอนนอนว่าคือเราตื่น
ตรงนี้
อืมเอาแง่งอยู่ ชัดดู เนี่ยบิวเอื่อยนะบิวไอ้ถุงก็บิวแท้
ไป
อ่ะเอาหน่ะเอาหน่ะ
พี่น้อยนี่ขี่รถไปได้เลยเนาะ
โอ้โทรศัพท์บอก
อืม
ขี่รถมือเดียว ภาษาไม่สี่
โอเคโอเค
นี่ก่อน
กูไก่น้องพิง
ผู้ไกลพิงบ่ลูก
เอาลง
ไปลูกอ่ะ
น้ำทิ้ง
เตรียมตัวหยุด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 บะไม่ลงนะ
บ้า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  แม่น้องบิวดี้
เอาเงินนี่เอา
น้องมีดียังก็ประตูอ่ะลูก
น้องบิวดี้ ฮัก
ไปลูก
ฮักคูดี้ เอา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 
ไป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 หมวยจับไปไปไปหอดโรงเรียนนะเด้อนี่เด้อ
เอาลงมาหิวดิล่ะอ่ะ หมอกูได้ตัวบ่ก็เด้อ
เลขหนึ่งสาวยุ้ยเด้อเด้อ
กูยังไง กูดี อ่ะเอาลงมาจับน่ะน่ะทิ้งเขาแล้วฮะ
หันพิงสบายดีคู่แก้วเออคู่ไก่แก้วอะไรไปลูกไป
ฮะ เออ ครับ
เจ้ากูไก่
เออคู่ไก่ไก่แก้วลูกไป
ไปจับกูไก่บ่น่ะ เอา
ไปเพิ่นจะลงเองโตนะตู้
เออเอาลงมาลงมาค่ะ
หนึ่ง สอง
ครับ
สาม
หนึ่งสอง
เฮ้ยหุ้ย จุ้
สาม
ม
ตัวตัวตัว ตัวนี้ตัวนี้เบิ่ง ตัวนี้กูดีตัวนี้อ่ะตัวนี้ตัวนี้กู
ไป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  เอามาไม่จ้านี่
กูด้วยตัวนี้
ไม่เอ่ยขี้ผีไปฟาดเก่งแท้นี่ ไป
อ่ะที่ที่ที่
อ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะลูกหิวอ่ะ
ที่นี่ กูดีกูดีกูด้วยอ่ะ ใช่บ่สัญญาไปแล้วบ่สัญญาไปแล้วบ่น่ะ
เอาไปหิวอันนี้เอาไปหิวอันนี้ ถือเอาหนึ่งถือเอาหนึ่งเอาแม่น้ำโผล่น่ะบิวยัดตรงนี้ มาตลาดแล้วจะนี่ จะนี่จะนี่เธอตลาดว่าจะนี่ ตู้มาซื้อเครื่อง น้ำอารมณ์บ่ได้ให้เอาเงินเบิ่งคือว่าได้บ่
อืม
น้ำอารมณ์
ทำอารมณ์
อืม มาใหม่จะคือเรียงงามคือเรียงหลายแหละเนาะ
อืม
ที่ก็บ่ได้ปานนี้
นี่คือว่ารถเขาอยู่บ่ไม่อยู่หรอก จำโลกก็หลายนะอยู่ดิ
คิวสามโลบ่นี่นะ
อืม
อืม
เห็นหรอรถใหญ่ปนกันหมดเนี่ย นี่อยู่ในตู้ป่ะจะแมงลง
จะคิดลงไปชื่อยัง
อืม
ลงไปชื่อยังเหรอ
เออลงเบิ่งเครื่องมันไม่ตู้เลย
เดินไปตู้บ่ เป็นกันจ้ะ
มันจับไป
ไปลงมาข้างล่างในบัดนี้ไอ้ประตูน้องเจนนี่เนาะกินนมอิ่มเลย มีบ่อะไรบ่ เอาบดมัดเอาไปยัง อ่ะ คือบ่มีเนาะมาม่า คือบ่มี อืม เนาะพี่ตู่ แป๊บซี่ก็ แจ็คแพ็คแกเหรอ
เอาแจ็คแพ็ค
พี่ตู่กันเลย น้ำอย่างอื่นน้ำโคกน้ำอย่างนี้ค่ะ คนขนมทุกง่ายกันอืม ปวดงอนได้เป็นอย่างขี่รถแต่เมาบริขี่ตะรุนเลย กระแจกน้องบิวเลยนี่เนาะเพิ่นมักคืออย่างนี้ ขนมปี๊ดก็มีเห็นนะอ้าวที่ถูก อืมกระแจกแม่ลูกสาวก็มือน้องยูริไว้หน้าน้องยูริมาเนาะเพิ่นมักกิน สีแดงบ่มี กระแจก มีหลายอย่างหลายแบบ ขนมแบบนี้กันเนาะในห้างเขาก็มีแบบแต่มันเป็นสีลายสีอยู่ นมถุงหน่อยเลยค่ะ เบิ่ง
มาเหาะ
เนี่ยลูกอมมาใหม่ว่าขึ้นแต่ถุงงามแท้
มันอะไรนะฮะแบบนั้นมันถุงใหญ่ไปที่เลยเราไป
นี่ช็อกโกแลตบ่
เอาคือขนมตาเลยนะ
ขนมเล็กน้อยหั่นแล้วก็มีหลาย เนี่ยแบบในมือลงมึงไง
นั่งดีไหม
สบู่ในห้างนะมันมีเลยแบบนี้เนาะ สบู่ดักนะมันจะมีแต่สีม่วง
สีม่วงแล้วนี่ม่วง
อันนั้นมีแต่สีม่วงเดี๋ยว ไม่เนาะไม่เนาะ มีแต่แบบเก่าๆ
เออกาแฟนะ กาแฟเบอร์รี่มีป่ะ นี่เป็นสีเขียวกับสีเหลืองได้ไหมนะพ่อ
เอาแต่สีเขียวนะบ่ จักสิเอาหยัง พวกน้ำนี่เลยนะ มาใหม่จ้ะ
อืมทำไมไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะให้เราจ้างให้เกตหนึ่ง
มีบุญบ่ น้ำงุ่นบ่
เรียกกาแฟแล้วกันนี่คือสีเหลือง สีเหลืองกับสีเขียว สีเขียวบางคนบ่ค่อยซื้อเนาะ
อืม ได้เลยได้สีแดงลายสีเขียว
อืม
สีเขียวจักสองสามสีเหลืองน้ำแต่มันมีสีแดง
ก็พอได้ แค่หนึ่งมียังไง
สองบ่
ถ้าก็พอได้ไม่เอาซื้อสีเดียว
สีเขียวสามสีเหลืองสามแล้วกับสีสีแดงต่างหาก
อ่า เราไม่ค่อยค่อย
ปวดหัว วินหัว อืม ไป มาส่งทิศ
ความรุนแรง
เอาไงไป
เออรุนเท่านี้เนาะ
อืมมีตุกไง
เอาไปออกมาจากเลยกลัวมาเลย
<laughs> ตามกินบ่ กัดตามกินมา
กูว่ามึงขี่รถใหญ่ไฟมากูว่า
ดูไม่อ้วนมาเลยสบายดี
มารถแล้ว
<laughs> ว่ากินไปกินมันก็แห้งกว่านั้นบ่ตามกินมานะ
โอ้ยเหม็นตุ๊ตุ๊
<laughs>
เอาตู้จะดีมันมันบ่อยู่ดอกว่ะอุ้มลงลงกลัวว่ะ
รีวิวว่ะ
อากาศมันบ่ได้ร้อนกันแล้ว ไปกับเจ้ากระเจ๊กช่างเลย ติดอยู่เนาะ
โอ้เสียงเพลงมา